อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอัธยาศัย ใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้หนี้แล้ว ใครเขาจะนินทาเราก็ยิ้ม เขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ท่านนอกจากนั้นก็มีจิตน้อมไปในความเมตตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมจึงได้โง่อย่างนี้ ถ้าเขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์ เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกัน แต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์ เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทำกับเขานั่น แสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเอง คนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขาแต่เขาคิด ว่าคนเรา คนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากลั่นแกล้งไว้ จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข